ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์กรท่านใดพอมีหลักทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย
ระยะต่อมานะครับก็คือระยะแตกใบอ่อน ระยะนี้เนี่ยเน้นในการฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว เร่งการแตกใบอ่อนเพิ่มขนาดใบในช่วงนี้นะครับ ระยะแตกใบอ่อนเนี่ยตามภาพที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตามภาพที่เห็นก็คือใบอ่อนยอดอ่อนมันก็จะออกมา ในระยะแตกใบอ่อนเนี่ยนะครับทางบริษัทโซตัสเขาก็แนะนำอย่างนี้นะครับการใช้สารพ่นพวกนี้ นะครับ เช่น โนแท็กซูเปอร์เอ็นเนี่ยอันนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดตัวนี้จะเป็นสูตรไนโตรเจนสูงนะครับไนโตรเจนสูงด้านหน้า ตัวนี้ใช้พ่น หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ใช้โนแท็กซูเปอร์เอ็นบวกกับพวกเกอร์มาพลัสพวกนี้จะมีตัวแมกนีเซียม ผสมปนมาด้วย แล้วก็ แมกนีเซียมเนี่ยก็จะมีตัวอื่นปนมาด้วยแล้วก็บวกโฟแมกแมกนีเซียมนะครับ สามตัวนี้ก็จะมีโนแท็กเอ็นเกอร์มาพลัส โฟแมกแมกนีเซียม นะครับ แล้วก็ควรผสมยูทิไลท์ไปด้วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ตัวยูทิไลท์เนี่ยเป็นน่าจะเป็น ตัว เขาเรียกอะไร ตัวจุลธาตุธาตุรองธาตุเสริมที่เป็นธาตุรองเป็นแบบ แยกซองมาที่ไม่ใช่ตัวธาตุหลักนะครับพวกยูทิไลท์ ทำให้ใบสม่ำเสมอเขียวเข้มทางหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์กระตุ้นการแตกรากด้วยเฮลเมทเทรส นะครับก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า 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 หรือ สี่สิบ สิบหก หรือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้ สอง กิโลกรัมต่อต้น ขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่มเพื่อในการแตกใบอ่อนนะครับ แต่ที่เน้นก็คือปุ๋ยพวกนี้นะครับเขาจะเน้นอะไรครับ โนแท็กซูเปอร์เอ็นเกอร์มาพลัสแมกนีเซียมและจุลธาตุยูทิไลท์พวกนี้ ยูทิไลท์แม็กนะครับก็คือเน้นฟื้นฟูให้ใบเนี่ยมันแตกใบอ่อนคือเราต้องใช้ธาตุ ไนโตรเจน กับอะไรครับกับแมกนีเซียมเขาถึงบอกว่าแมกนีเซียมเอามา ในเกอร์มาพลัสก็มีแล้วก็แมกนีเซียมเต็มๆก็คือโฟแมกแมกนีเซียมตัวนี้ ถามว่าเขาเป้าประสงค์อะไร เป้าประสงค์ในการแตกใบอ่อนนะครับ ใบให้มันสวยมันงาม แล้วก็แมกนีเซียมเนี่ยมันจะทำให้ใบเขียวเข้ม แล้วถามว่าทำไมเขาใช้นูแท็กซูเปอร์เอ็นแล้วก็ผสมแมกนีเซียมด้วย อย่าลืมนะครับ ตัวแมกนีเซียมกับตัวไนโตรเจนเนี่ยเป็นองค์ประกอบของโคลอโรฟิลล์ในใบ ถ้ามีไนโตรเจนแต่ไม่มีแมกนีเซียมเพียงพอใบมันก็จะ ไม่เขียวไม่เขียวมาก แล้วมันก็จะไม่ค่อยเข้ม แต่ถ้าได้แมกนีเซียมเนี่ยทั้งเขียวทั้งเข้มเลย อัตราการสังเคราะห์แสง ก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผสมพวกยูทิไลท์เนี่ยเป็นจุลธาตุกับธาตุรองจะช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างครบถ้วนนั่นเอง เรามาดูกันนะครับว่าระยะการแตกใบอ่อนเนี่ยเราควรระวังอะไรบ้าง ระยะนี้ก็จะมีเพลี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยงยอดอ่อน จะทำให้ใบหงิก เส้นใบไหม้แล้วก็ยอดหลุดนะครับ สำหรับการปลูกทุเรียนก็คืออะไรครับ เพลี้ยไฟเคยเห็นไหมฮะ ใครๆก็เคยเห็นแหละเห็นไหมฮะ ยอดอ่อนใบหงิกเส้นใบไหม้ ถ้าเส้นใบไหม้กลางๆก็จะเป็นลักษณะของพวกเพลี้ยไฟในการดูดน้ำเลี้ยง ถ้าเป็นทุเรียนนะครับ เป็นการทำลายของเพลี้ยไฟเส้นใบมันจะไหม้ ถ้าเพลี้ยไฟเนี่ยก็จะพ่นด้วยแจ็คเก็ตตัวนี้เป็น ตัวยาอะบามิกตินหรือ ฟิโปนิลตัวมอร์แกนนะครับ ชื่อสามัญคือสารฟิโปนิล โซเวนโซเวลตัวนี้เป็นอิมามิกตินเบนโซเอตนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวเนี้ย แจ็คเก็ตตัวอะบามิกตินนะครับ มอร์แกนเนี่ยเป็นสารฟิโปนิลโซเวนเนี่ยเป็นสารอิมามิกตินเบนโซเอต ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่พ่นทั้งสามตัวนะ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็อัตราแนะนำก็คือ ผสมน้ำประมาณสองร้อยลิตร อัตราใช้ก็อยู่ในข้างขวดนะครับ ตัวต่อมานะครับ ภัยร้ายก็คือจากพวกเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยจักจั่นฝอย พวกนี้จะอยู่ดูดกินน้ำเลี้ยงทำลายใบ ทำให้ใบไม่สมบูรณ์นะครับ พวกเพี้ยพวกนี้ก็ เพี้ยไก่แจ้พวกนี้เพี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยเขาจะใช้ ตัวมอร์เกนก็คือตัวฟิโปนิลโซเวลก็คือตัวอิมามิกตินเบนโซเอต หรือตัวเทนจูก็คือไดโนทีฟูแรน นะครับสามตัวนี้นะครับ มอร์แกนชื่อสามัญสารคือฟิโปนิล โซเวลชื่อสามัญของสารคืออิมามิกตินเบนโซเอตเทนจูชื่อสามัญของสารคือไดโนทีฟูแรนตัวนี้ก็พ่นแนะนำ ต่อน้ำสองร้อยลิตรเนาะก็จะใช้ป้องกันกำจัดพวกนี้ได้ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นรอยแผลหนอนเจาะลำต้นเนี่ย กำจัดพวกด้วงหนวดยาว โดยหวานป้องกันก่อนเข้าทำลายหนอนพวกด้วงหนวดยาวเนี่ยก็คือด้วงหนวดยาวมันจะทำลายต้นทุเรียนใช่ไหมฮะ เขาแนะนำใช้สตาร์เคิลจีอัตราประมาณห้าสิบกรัมต่อความสูง ต้นทุกหนึ่งเมตร นะครับหวานชิดโคนต้นเลย ถ้าสองเมตรก็เป็นร้อยกรัมสามเมตรก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่เมตรก็เป็นสองร้อยกรัม ตัวนี้เป็น ยาเม็ดสตาร์เคิลจีเนี่ย ตัวยาของสตาร์เคิลจีนั่นก็คือตัวไดโนทีฟูแรนนั่นเองนะครับ เรามาดูระยะต่อมากันนะครับระยะนั้นก็คือระยะใบเพสลาด หรือระยะพ่นสารที่เราเรียกกันเนี่ย ระยะใบเพสลาดเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับระยะนี้เนี่ยควบคุมการเจริญเติบโตของทุเรียน ด้วยสารแพคโคเบโรซอนนะครับ การควบคุมการเจริญเติบโตของทุเรียนด้วยสารแพคโคเบโรซอนนั้นเขาทำยังไงในช่วงระยะนี้จะทำให้ใบเพสลาดก็คือใบมันจะ เขาเรียกอะไร มันใบมันแก่พร้อมที่จะ สู่กระบวนการขั้นตอนในการผลิดอกออกผลต่อไปเนาะนะครับ ระยะใบเพสลาดอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันใบก็จะประมาณนี้นะครับใบก็เขียวเข้มสมบูรณ์ดีระยะใบเพสลาด ระยะนี้เนี่ยเขาก็จะพ่นด้วยแพคโคเบโดซอนนะครับ ก็จะมีพวกทวาย เอส ซี ตัวนี้เป็นแพคโคเบโดซอนแบบน้ำ ทวายสิบห้าเนี่ย แบบแบบผงใช้ทางดินผสมน้ำ ทวาย พวกนี้ไอ้ขวดป๋องขาวเนี่ยก็ทางดินผสมน้ำ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยใช้อัตราหนึ่งลิตร ทวายสิบห้าใช้อัตราสองกิโลกรัมทวาย ปกติใช้อัตราสามกิโลกรัมทุกอัตราแนะนำผสมน้ำสองร้อยลิตรครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำหรือแบบผงก็ตามผสมน้ำสองร้อยลิตรตามอัตราที่เขากำหนดเนาะนะครับข้างขวดที่เขาจะบอกไว้ตามฉลาก ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงการ ระยะใบเพสลาดสำหรับพ่นสารพวกแพคโคเบทาซอนพวกนี้เป็นช่วงที่คุมการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับเขาก็แนะนำว่าถ้ามันใบเพสลาดอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันแล้วเนี่ย ก็พ่นพวกอะไรครับพวกสารแพคโคเบทาซอนมันก็มีหลายตัวนะทวายยี่สิบห้าทวายสิบห้าทวายปกติ แต่อัตราการใช้เนี่ยใช้ตัวไหนก็เป็นสารแพคโคเบทาซอนเหมือนกันแต่อัตราใช้มันจะต่างกัน ตัวแรกใช้หนึ่งลิตรตัวสองใช้สองลิตรตัวสามใช้สามกิโลกรัม นะครับ ไม่ต้องเอาทั้งสามตัวนั้นเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำสองร้อยลิตรไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบก็ตาม เดี๋ยวไปดูระยะต่อไปกันนะครับ
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ